วันนี้มีกำไลเฮงนะครับกำไลเฮงรุ่นมหาสมปรารถนานะครับ ออกวัดซับลำไยปีพ.ศ. 2543 นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตาสีโล นะครับแห่งวัดบ้านจานมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีกำไลเฮงนะครับกำไลเฮงรุ่น มหาสมปรารถนานะครับ ออกวัดซับลำไยปีพ.ศ. 2543 นะครับ จัดสร้างด้วยกัน2เนื้อนะครับ ก็คือมีเนื้อทองคำประมาณ9คู่นะครับมีวงเล็กวงใหญ่เนี่ยนะครับวงเล็กวงใหญ่จะต่างกันนิดเดียวนะครับ แล้วก็เนื้อเงินประมาณ500คู่นะครับจัดสร้าง พิธีใหญ่นะครับพิธีมหาสมปรารถนาแล้วก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ากำไลเฮงนะครับเพราะนั้นพุทธคุณ ก็ทางด้านเมตตามหานิยมค้าขายนะครับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจต่างๆนะครับต่างสอดแสวงหาของแท้ๆมาใช้บูชากัน นะครับแต่ว่าก็หาไม่ง่ายนะครับหาไม่ง่ายมีของเก๊ออกมาแล้วมีของเก๊ออกมาแล้วแต่ว่าก็ยังทำได้ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีวัคซีน นะครับใครที่ดูคลิปวันนี้ก็จะดูของแท้ได้ไม่โดนของเก๊นั่นเองนะครับตั้งใจดูนะครับวันนี้ อันดับแรกนะครับผมจะให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนว่า กำไลเฮงก็คือเป็นพระหล่อดีๆนี่เองหรือว่าเป็นเครื่องประดับเครื่องรางหล่อเนี่ยนะครับ เครื่องรางหล่อทำยังไงนะครับอันดับแรกก็คือ โรงงานเขาก็จะออกแบบมานะครับทางผู้จัดสร้างก็จะออกแบบ ต้องความต้องการให้กับทางโรงงานรู้นะครับว่าอยากได้ ลักษณะกำไลเป็นอย่างนี้นะครับมีอักขระอย่างนี้นะครับ มีเลขยันต์อย่างนี้แล้วก็ด้านใน นะครับมีคำว่าหลวงปู่หมุนทิตาสีโล อันนี้ ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที แล้วก็จะมีคำว่าวัดบ้านจานนะครับทั้งวงเล็กวงใหญ่จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ วัดบ้านจานแล้วก็มีคำว่าด้านนอกจะมีคำว่าเฮง แล้วก็มีอักขระยันต์นะครับผม สวยงามมากเป็นเนื้อเงินนะครับ เมื่อมีการออกแบบให้กับทางโรงงานทราบแล้วนะครับ ทางช่างก็จะทำการแกะนะครับ แกะแว็กหรือว่าแกะแม่พิมพ์นะครับ ขึ้นรูปนะครับแกะ ขึ้นรูปด้วยแว็กนะครับเป็นแม่พิมพ์จากนั้นก็จะ นำไปที่ขั้นตอนการอัดแม่พิมพ์ยางนะครับ อัดแม่พิมพ์ยางผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถหาคลิปดูได้ใน YouTube ก็มีนะครับที่เป็นวิธีการสร้าง เครื่องประดับหล่อต่างๆนะครับหล่อเหวี่ยงนะครับ จากนั้นก็จะมีการนำไปขึ้นหุ่นเทียนนะครับคือไปฉีดเทียน แล้วก็เข้าสู่กระบวนการหล่อเพราะฉะนั้นแล้ว แม่แบบแม่พิมพ์นะครับจะเหมือนกันทุกวงนะครับ คือสร้างมาจากแม่พิมพ์วงเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นลักษณะของ กำไลก็จะต้องเหมือนกันทุกวงนะครับก็จะต้องเหมือนกันทุกวง นะครับ <coughs> เมื่อได้แม่พิมพ์แล้วก็จะนำไปเข้า ก็จะทำเป็นช่อนะครับทำเป็นช่อก็จะเข้า หลอมโลหะและเข้าเครื่องเหวี่ยงอีกทีนะครับใช้โลหะตามที่ตกลงกับผู้สร้างไว้ในที่นี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับผมไม่มีเนื้อทองคำมาให้ดูนะครับแต่ว่ามีวงเล็ก และก็วงใหญ่เป็นเนื้อเงิน2วง วิธีการดูเก๊แท้นั้นนะครับเรามาเข้าสู่กระบวนการการดูเก๊แท้เลย เมื่อเราทราบว่าพระนี้เป็นพระหล่อ พระนี้เป็นพระหล่อไม่ใช่พระปั๊มนะครับ พระหล่อลักษณะของพระหล่อผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามีลักษณะ การจัดสร้างยังไงนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเป็นพระหล่อแล้ว นะครับ อันดับต่อมา ให้เพื่อนๆดู ที่ผิวพรรณวรรณะของเนื้อเงิน นะครับ ผิวเงินเนื้อเงินแท้ๆที่ผ่านกาลเวลามานะครับ ก็จะมีบางวงก็จะมีการดำบ้าง นะครับมีคราบดำคราบอะไรที่เป็น คราบออกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับอากาศพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ของแท้ๆเดิมๆจะต้องมีคราบ ดำบ้างนะครับ คราบดำบ้าง บางจุดนะครับหรือว่า ถ้าพระที่ผิวไม่เดิม ที่ผ่านการล้างนะครับ ราคาก็จะหย่อนไปนะครับ ถ้าพระที่ผ่านการล้างผิวจะอีกแบบหนึ่งจะไม่ใสออกด้านๆนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาให้ดีนะครับ ก็พระแท้นั่นแหละครับแต่ว่าราคาเช่าหาก็อาจจะลดหย่อนกันไปตามสภาพนะครับของเดิมๆจะต้องมีคราบออกไซด์มีอะไรที่ผ่าน การเวลามานะครับพระอายุประมาณ20ปีได้นะครับปี43ปีนี้ปี63ก็ ผ่านมาแล้ว20ปีพอดีนะครับผม ทีนี้ การดูเก๊แท้ นะครับวงเล็กวงใหญ่เหมือนกัน ให้เพื่อนๆดูความคมชัดของ ตัวหนังสือนะครับดูฟอนต์ก่อนเลย พระที่ถอดพิมพ์ไป ของเก๊ที่เอาของแท้ไปถอด นะครับมีอยู่2อย่าง 1 เก๊แบบ ใช้ซิลิโคน โคลนขึ้นมาเลย นะครับใช้ซิลิโคนโคลน ก็จะมีลักษณะเหมือนของแท้เลยแต่ว่า จะความคมชัดจะไม่เท่านะครับ ความคมชัดจะไม่เท่ายังไง พวกซอก ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เป็นร่องลึกอะไรพวกนี้จะไม่คมของเก๊นะครับ ของแท้จะคมชัดมากนะครับ แล้วก็ ของเก๊บางทีอาจจะมีร่องรอยของพวกขี้กากที่เป็นในซอกต่างๆติดอยู่นะครับถ้าทำไม่ค่อยดี ก็จะมีพวก ขี้กากผดต่างๆติดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นของแท้จะต้องคมชัดนะครับคมชัด อักขระฟอนต์จะต้องถูกต้องถ้าเป็นของเก๊ที่แกะบล็อกขึ้นมาใหม่โดยการเลียนแบบเนี่ยนะครับ อักขระฟอนต์ต่างๆนะครับยันต่างๆจะไม่เหมือนจะมีความเพี้ยนอยู่นะครับ เมื่อเราดูพิมพ์เสร็จแล้วนะครับพิมพ์จะต้องถูกต้องคมชัดแล้วนะครับ อันดับต่อมานะครับ ให้เรามาดูด้านในอันนี้ด้านในก็เหมือนกันนะครับ ด้านใน อาจจะมีการต่อโค้ดนะครับ เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวผมพูดทีหลังเนาะ เดี๋ยวผมเข้ากล้องขยายให้ดูดีกว่า กล้องขยาย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ มีการแต่งตะไบพิมพ์นะครับมีการแต่งตะไบพิมพ์ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะมีเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับของแท้ๆให้เพื่อนๆดู ลักษณะของการแต่งตะไบเบอร์ตะไบนะครับ แต่งในพิมพ์นะครับไม่ได้แต่ง ตอนเสร็จนะครับแต่งตะไบในพิมพ์ ทีนี้เพื่อนๆก็มาดู คำว่าหลวงปู่หมุน อักขระฟอนต์นะครับอันนี้หล่อนะครับหล่อแต่ว่าอักขระฟอนต์เพื่อนๆก็ต้องดูคล้ายๆข้างนอกครับ จดจำอักขระฟอนต์ให้ได้ สังเกตที่หัวหอหีบ มีหัวกลมๆอยู่นะครับของแท้ก็จะต้องอย่างนี้นะครับของเก๊บล็อกหนึ่ง ไม่มีจุดไข่ปลาบริเวณหอหีบเนี่ยนะครับจุดหัวนะครับ เนี่ยนะครับสองหัวเนี่ยของเก๊ไม่มี นะครับลืมติดหรือยังไงไม่ทราบนะครับเพราะนั้นแล้ว จดจำอักขระฟอนต์ให้ดีนะครับ แคปรูปไว้เลยก็ได้นะครับแคปรูปไว้เลยเวลาจะซื้อก็เทียบดูได้นะครับของแท้ๆมีคำว่าหลวงปู่หมุนทิตาสีโลจดจำลักษณะฟอนต์ให้ได้นะครับจดจำลักษณะฟอนต์อันนี้เป็นโค้ดนะครับ แล้วก็มีคำว่าวัดบ้านจานนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของโค้ด นะครับจะมีการต่อโค้ดที่ปลาย จริงๆแล้วมีทั้ง5โค้ดแล้วก็3โค้ดนะครับ อันนี้โค้ดณมหานิยม นะครับ ทั้ง2ปลายนะครับ ดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ กำไลไปเกี่ยว ที่มือถือนะครับอันนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ ใช้ไฟธรรมดาเนี่ยครับ ดูยากนิดหนึ่งมันโค้งๆนะครับเมื่อกี้ดูได้แล้วก็จะมีโค้ดณมหานิยมนะครับ เดี๋ยวลองเอากล้องออกดูนะครับ โค้ดณมหานิยม ดูง่ายขึ้นนะครับ ทั้งสองด้านนะครับแต่บางทีก็จะมี3โค้ดกลางบางทีลืมตอกนะครับ3โค้ดกลางมีโค้ดณเศรษฐีนะครับโค้ดมีดาวกระจายแล้วก็ณเสือโคร่งนะครับเป็นโค้ด อันดับแรกเพื่อนๆถ้าจดจำลักษณะเสี้ยนไม่ได้นะครับ จดจำ เสี้ยนที่ตอกในโค้ดไม่ได้ ให้เพื่อนๆดูให้เป็นโค้ดตอกก่อน ดูให้เป็นโค้ดตอก และจดจำเค้าโครงคร่าวๆให้ได้ ถ้าเพื่อนๆจำ เสี้ยนลักษณะพิเศษที่อยู่ในโค้ดไม่ได้นะครับ คืออย่างน้อยเราต้องซื้อประมาณ2วงมาเทียบกัน แล้วจดจำเสี้ยนจุดที่เหมือนกัน นะครับจดจำเสี้ยนจุดที่เหมือนกันแต่ถ้าเราจำไม่ได้อันดับแรกให้เราจำ ลักษณะคร่าวๆหรือแคปรูปไว้เลย เวลาจะซื้อก็เทียบของเกทำไม่เหมือนนะครับโค้ดไม่เหมือน ยังห่างอยู่ เมื่อเรา ดูคร่าวๆแล้ว2ดูให้เป็นโค้ดตอก นะครับก็เหมือนที่ผมบอกตลอดว่าโค้ดตอกก็คือการที่เหมือนกับเอาตะปูเข้าไปจิ้มที่โลหะ นะครับ เอาตะปูเข้าไปจิ้มที่โลหะ ทำให้เกิดโค้ด ที่เป็นลักษณะเส้นๆนะครับ แยกให้ออกแล้วเราจะดูของแท้ได้ไม่ยากนะครับ สำหรับวงใหญ่นะครับจาก วงใหญ่นะครับจาก ตรงนี้ ถึงตรงนี้นะครับความกว้างประมาณ 2.5 นิ้ว แล้วก็วงเล็กก็ประมาณ 2.2 นิ้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับมีแบ่งปัน2วงนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ ได้มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีแบ่งปัน2วง ทักข้อความมาได้นะครับหรือว่า ใครมีพระเครื่องพระบูชาหลวงปู่หมุนทิตาสีโลต้องการให้เช่านะครับ โทร 0824580066 นะครับหรือ LINE ID @pu86 ตัว เดี๋ยวผมลงใน description ให้ดูนะครับ สามารถกดลิงก์แอดไลน์ได้เลย นะครับ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ